นานๆทีจะได้กลับมาสู่อากาศทะเลอันบริสุทธิ์ ไปแบบช้าๆสไตล์ประจันบานน่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยังไงยังไงมันก็เข้าถึงตัวเราไม่ได้อยู่แล้วนะนะ ใครส่งเครื่องบินมาน่ะไม่ไม่ไม่ใครมาด้วยเลยเหรอเราอยู่ซ้ายสุดคนเดียวเลยเนี่ยไม่ใช่ซ้ายสุดคนเดียวสิฝั่งนู้นยังมีเต็มเลยนี่ว่าพรรคพวกของเรามีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยตรงนั้นน่ะแล้วก็มีเรือประจันบานลาดตระเวนนำหน้าไปแล้วเราจะเข้าไปดงตีนไม่ได้ฉะนั้นแล้วเราจะเข้าลัดเลาะตามขุนเขาไปตอนนี้ตัวจับเราตรงหน้าเราสักพักก็คงจะเห็นฝั่งนู้นใครมาน่ะ สิบเก้ากิโลเลยเหรอถึงไหมเนี่ย ถึงอยู่นะแต่ไม่เอาดีกว่ามันไกลเกินไปเดี๋ยวปล่อยให้เพื่อนฝั่งนู้นยิง ใครตรวจจับกูวะ ใครใครมันตรวจจับเรามันตรวจจับจากฝั่งไหนเนี่ยฮะอย่าอย่าให้เห็นตัวนะระยะสิบเมตรไม่น่าพลาด เออหายละเอ้ยจมไปแล้วว่ะเพื่อนเราจมไปแล้วว่ะเราเข้าลึกดีกว่าว่ะเราเข้าทางนี้ดีกว่าเข้าลึกเลยเนี่ยนี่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 เราจะหักเข้าไปตรงนี้เพื่อไปเจอกับเรือลาดตระเวนของศัตรูมาละ หักคืนหักคืนหักเยอะเกินไป ยังไง ไหนขอดูหน่อยสิ โดนไหมเนี่ย ไม่โดนหรือว่าโดนวะ อุ้ยโดนเว้ย พันแปดไปเกิดการเผาไหม้น้องเออเรือเรามันยิงช้านะเดี๋ยว เราต้องยิงแบบใจเย็นหรือไม่ก็รออ่าปืนใหญ่ออโต้เรายิงเองแล้วกันนะปืนใหญ่ออโต้มันยิงไว ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยแรงก็เถอะไม่โดนสักนัด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออพันแปดแล้ว โอ้ทำไมเสียงแหลกปิงขึ้นอย่างนี้วะเนี่ย อู้เยอะจัง เยอะจัง อืม
Problem solved, sir. Hull breach.
อื
We're taking on water quickly.
มเยอะจังเยอะจังเพิ่มเลือดด่วน เดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะใครเป็นปล่อยตอมา บังอาจปล่อยตอมานะเราอ่ะ ปล่อยตอมาเหรอ ปล่อยตอมาปล่อยตอมา
Torpedoes direct front.
บังอาจปล่อยตอมาเออปล่อยตอมาเออ เออเออ ไปเจอปืนใหญ่ออโต้ยิงแน่ทีเนี้ย บังอาจปล่อยตอมาน้อง ไหนอะมึงหนีไปไหนอย่าคิดหนีเชียว ดอกเดียวจะหนีไปไหนอะเฮ้ยนาย เราได้ยิงคือแค่ดอกเดียวเองโอ้พังพังไปหมดทุกอย่าง อ้าวอ้าวยิงโดนหรือไม่ นายยิงโดนหรือไม่อุ้ยสามตัวเลยเหรอ ชิบหายแล้วเรา
Torpedoes dead ahead.
เราไม่น่ารอดละ ไม่น่ารอด ตายกลางทะเลอีกแล้ว ทำไมมันไม่ตายไว้ลำเนี้ยอุตส่าห์ยิงไปตั้งหลายนัดไม่ยอมตายสักทีเออ ไม่น่าโซโล่เลย มามามาเอาใหม่เอาใหม่ เออเมื่อกี้มันห้าวไปนิดนึงรอบนี้เราจะ safe safe เราจะไปกับของเพื่อนแล้วก็เราจะไม่แตกแถวอีกเด็ดขาดไม่งั้นจะโดนลุมได้ง่ายๆจุดเด่นของเราก็คือถึกแล้วก็ยิงแรงข้อเสียก็คือไม่สามารถดูแลตัวเองได้จากศัตรูที่เข้ามารอบทิศทางโดยเฉพาะไอ้เรือพิฆาตกับเรือลาดตระเวนลำเดียวไม่เท่าไหร่มาเยอะตายไวแน่ ฮึมฉะนั้นแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบตายไวเดี๋ยวโดน report ไม่เอา โดนแบนขึ้นมาทำไงเนี่ยไม่ได้นะทำการมุ่งเข้ายึดจุด A
Enemy force detected.
เจอแล้วศัตรูใครตัวจับวะ ตัวจับไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไหน ลองเล็งไกลๆดู ลองเล็งไกลๆดูเผื่อโดนลองเล็งดูลองเล็งดู ลองยิงดู เอา ping ขึ้น ping ขึ้นนิดๆหน่อยๆ ping ขึ้นเล็กน้อย โดนไหมน่ะโดนไหมเราน่ะไม่โดนเลยเหรอ โอ้ my god ไม่โดนเลยสักนัดเลยเราต้องหันหน้ามุ่งเข้าสู้นะอย่าหันข้างให้เด็ดขาดไม่งั้นจุดอ่อนเราโดนกด เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราเราเราช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เออพันแปดตอร์ปิโดพังเรามาแล้วเพื่อนเราช่วยอยู่อย่าเพิ่งรีบหนีเดี๋ยวเราตัวเองอยู่ใกล้ๆนี่เลยเลยตัวนี้ตัวนี้ ลุมให้ตายก่อนเพื่อนยิงปืนใหญ่ธรรมดา เอาแค่ปืนใหญ่ธรรมดาก็พอ ยังไงก็ตายลุมมันเลยลุมมันเลยลุมมันเลย เพื่อนระวังต่อ ต่อ
Torpedoes direct front.
เพื่อน อืม ไม่นะ เพื่อนเราตายแน่
Dead ahead.
เพื่อนรับ เพื่อนรับต่อเต็มเต็ม เรายิงเข้าไปแล้วสามพันเราต้องหักหลบหักหลบต่อไปก่อน หักหลบต่อไปก่อน โดนเออเพื่อน เขาเต็มเต็มเลยนะ กลางลำเลยนะ เออปืนใหญ่ออโต้ยิง อุ้ยใครปล่อยมาเยอะแยะวะ ไม่โดนแล้วนะ เราซ้ำเองเพื่อนเราซ้ำเอง เราซ้ำเองเราซ้ำเองเราซ้ำเองเออ เออปืนใหญ่ออโต้ยิงมัน ลุมหน่อยลุมหน่อยเพื่อนมันจะตายนะลุมหน่อยลุม หน่อยลุมหน่อย
Our team has taken the lead.
เออต่อไป เหลือคนเดียวแล้วทีเนี้ ย
Torpedoes dead ahead.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
Torpedoes direct front.
ลบลบลบเออ รอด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 อยู่รอดอยู่เอาละทีเนี้ยไอ้ฝั่งนู้นว่าไง ไล่ไปตลบหลังมันทีเนี้ยอีกสามลำสุดท้าย จะเก็บไปให้เหลือซากเลยสักคนเดียวหัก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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วหักกลับหักกลับพอพอพอ เฮ้ยเฮ้ยใครยิงมาน่ะ เดี๋ยวขอทักทาย โอ้โห โอ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน อ่าขอทักทายเพื่อนหน่อย หรือว่าทักทายมึงดีวะ เราทักทายมันหน่อย โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน เหมือนเจ็บอะคันคัน คัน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  หักออกหักออกอันนั้นนั่นนั่นแน่แน่เออพันแปดปืนพังไปน้อง รู้จักเรือประจันบานเปล่าความถือไม่เข้าใครออกใครเลยนะน้องเอ้ยยกเว้นว่าจะโดนลุมเราจะเจอแล้วไอ้ตัวนี้อยู่หลังสุดเลยเนี่ย แอบเพื่อนเออไม่ไปช่วยเพื่อนหรอครับเอาเปรียบเพื่อนเกินไปหรือเปล่าไหนวะ กลางเขาอยู่ด้วย
Our victory is in sight.
พ้นภูเขานี่ไปไม่รอดแน่น้องอย่ารีบหนีอย่ารีบหนีมัน เอ เอฟ เค หรือเปล่าวะน่ะ ไม่น่า เอ เอฟ เค นะดูละ เฮ้ยจะมาลาดเราเหรอเพื่อนเราขอได้ไหมลำเนี้ย เราขอเถอะโอ้เพื่อนเอาใหญ่เลยว่ะแม่ ลำ เรือลำสุดท้ายคือลำนี้
Our victory is in sight.
ใครปล่อยอะไรมาใส่เรา ขอทำ damage หน่อย ขอทำ damage หน่อยนะ โอ้ยโดนน้อยเว้ย โอ้ไม่นะ เอาสิยังไงมันต้องโผล่มาทางนี้อ่ะเดี๋ยวไปดักเดี๋ยวเราไปดักเองเพื่อนเดี๋ยวเราไปดักเองไล่ตอนมาเออไล่ตอนมาเลยเราไปดักเองมึงอย่าเพิ่งรีบตายนะเดี๋ยวไปดักเอง เออล่อมันเออ จะตายแล้วน่ะ ไม่น่ารอดไม่น่ารอดยังไงก็ตายดอกนั้นมาไม่น่ารอดอีกนิดเดียวเท่านั้นน่ะอีกนิดเดียวยังก็ตายเออ โอ้เหลือคนเดียวทำอะไรได้วะตั้งสามฐานเฮ้ย เอาว่ะ สร้างผลงานได้แค่นี้ เก้าพันสามร้อยสิบสอง damage นี่แหละทำนี่แหละความเสียหายที่เราทำเพื่อนมันก็แย่งผลงานหมดเลย ไม่เชื่อดู คะแนนทีมโอ้อันดับอันดับเราเกือบโลอ่ะ ไอโอมาห้ามันฆ่าหมดเลยอ่ะมันจมหมดเลยเนี่ยถ้ารอบเมื่อกี้ไม่ติดว่าลุบละโมบโลภมากไม่หิวคิวแล้วไล่ตามจนโดนลุมยิงตายนั่นน่าจะได้ผลงานไม่ต่างกับไอ้เจ้าหมอนี่แน่นอน เออผิดพลาดนิดเดียวฮะผิดพลาดนิดเดียว เป็นเรื่องปกติคนเราก็ต้องมีกิเลสตัณหาอยู่แล้ว เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม World of Warship ในครั้งนี้นะครับก็กลับมาเล่นให้หายคิดถึงกันเท่านั้นเองถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับถ้าหากใครมีเกมอะไรใหม่ๆน่าสนใจสนุกๆแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับเผื่อจะได้สรรหาแล้วก็เอามาเล่นให้ดูกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ